สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เป็นแนวคิดที่จะเปลี่ยนโฉมซอฟต์แวร์ Office ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ให้มันพร้อมสำหรับยุคของ AI อย่างแท้จริง เคยสงสัยกันไหมครับว่าโปรแกรม Office ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Word Excel หรือว่า Google Docs จริง ๆ แล้วมันมีความลับอย่างหนึ่งซ่อนอยู่ และความลับที่ว่าก็คือ โปรแกรมพวกนี้เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับโลกที่มี AI ครับ คือสถาปัตยกรรมข้างใต้น่ะมันยังเป็นของยุคเก่าอยู่เลย ซึ่งมันไม่เข้ากับยุคของพวก Large Language Model หรือ LLM เลยแม้แต่นิดเดียว ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วไอ้เจ้า Office ที่เกิดมาเพื่อ AI จริง ๆ เนี่ย หน้าตาของมันควรจะเป็นยังไง เอาละครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ และคำตอบของคำถามนั้นก็อาจจะเป็น MarkdownOffice ครับ แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันไม่ใช่แค่แอป Office ตัวใหม่ธรรมดานะครับ แต่มันคือปรัชญาใหม่แบบยกเครื่องเลย ในการสร้างและจัดการเอกสาร โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย มาดูกันว่าปัญหาของ Office แบบเก่าๆ มันคืออะไร ทำไมเครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันถึงใช้ไม่ได้แล้วนะในยุคนี้ ถ้าเราลองเทียบกันดูเนี่ยจะเห็นภาพชัดเลยครับ ของเก่าเนี่ยนะมันถูกสร้างมาให้คนใช้คลิกคลิกเมาส์ไฟล์ที่ได้ก็เป็นไฟล์เฉพาะทางที่แบบปิดทึบ AI เข้าไปอ่านไม่รู้เรื่องเลย แต่ในยุค AI สิ่งที่เราต้องการมันกลับกันเลยครับ เราต้องการระบบที่เปิดให้ AI เข้ามาทำงานร่วมกับเราได้ เอกสารทุกอย่างต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้และที่สำคัญคือต้องมีโครงสร้างที่ชัดเจนมากๆ และนั่นแหละครับที่พาเรามาถึงส่วนที่ 2 ซึ่งก็คือปรัชญาใหม่ที่มองว่า เอกสารก็คือโค้ด พูดง่ายๆก็คือ เราจะดูแลเอกสารต่างๆ เหมือนกับที่โปรแกรมเมอร์เขาดูแล source code กันเลย ใช่แล้วครับ แนวคิดที่เรียกว่า Documents as Code เนี่ย มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยครับ จากที่เคยมองว่าเป็นเอกสาร Spreadsheet หรือสไลด์สวยๆ ให้มองว่ามันเป็นแค่ไฟล์ตัวหนังสือธรรมดาธรรมดาที่มีโครงสร้างชัดเจน ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็สามารถใช้เครื่องมืออย่าง Git เข้ามาจัดการเวอร์ชันได้ ตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าใครแก้อะไรตรงไหน แถมยังสั่งให้มันทำงานอัตโนมัติได้อีก เหมือนกับการเขียนโปรแกรมเป๊ะๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดของแนวคิดนี้ก็คือ การทำให้ Markdown ซึ่งเป็นภาษาเขียนง่ายๆ ด้วยข้อความธรรมดาเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า single source of truth หรือเป็นศูนย์กลางความจริงหนึ่งเดียวของเอกสาร Office ทุกอย่างเลย ทีนี้มาถึงส่วนที่ 3 แล้วไอ้เจ้า MarkdownOffice เนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ เราจะมาดูกันครับว่ามันเปลี่ยนจากไฟล์ตัวหนังสือธรรมดาธรรมดาไปเป็นเอกสารสวยๆ ที่เราเห็นกันได้ยังไง ต้องบอกว่าจุดสำคัญที่สุดเลยก็คือ MarkdownOffice เนี่ยมันทำงานเหมือนเป็น Compiler ครับ เหมือนในโลกของการเขียนโปรแกรมเลย มันไม่ใช่โปรแกรมแก้เอกสารแบบที่เราคุ้นๆกันที่เรียกว่า WYSIWYG หรือเห็นอะไรได้อย่างนั้นนะครับ กระบวนการของมันเนี่ยเป็นระบบมาก ๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะ ขั้นแรกเลยคือรับไฟล์ Markdown เข้ามา จากนั้นระบบจะทำการ parse หรือแปลความหมายโครงสร้างของมันก่อน เหมือนเราอ่านพิมพ์เขียวบ้านนะครับ พอเข้าใจโครงสร้างแล้วก็จะไปตรวจสอบหรือ validate ว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้องตามกฎที่เราตั้งไว้หรือเปล่า และสุดท้ายก็คือขั้นตอน render ครับ หรือการสร้างผลลัพธ์สุดท้ายออกมาเป็นเอกสารสวยๆ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel หรือสไลด์นำเสนอ เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่ 4 ซึ่งผมว่านี่เป็นส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คือการมอง AI เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่ง และการทำให้ LLM เข้ามาเป็นผู้สร้างเอกสารตัวจริงเสียงจริง แต่มันก็มีคำถามที่ท้าทายมาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือ เราจะให้ AI เข้ามาช่วยแก้เอกสารได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำเอกสารเราพัง หรือว่าทำ format เละเทะไปหมด คือถ้าเป็นวิธีเก่าๆ เนี่ย ลองนึกภาพว่าเราสั่งให้ AI ไปแก้ไฟล์ Word ตรงๆ เลย โอกาสที่ format จะเละเนี่ยสูงมากเลยใช่ไหมครับ แต่แนวทางใหม่นี้มันฉลาดกว่านั้นเยอะครับ คือแทนที่ AI จะไปยุ่งกับตัวหนังสือโดยตรง มันจะสร้างเป็นคำสั่งที่มีโครงสร้างชัดเจนออกมาแทน เช่นสมมติเราบอกให้มันช่วยเพิ่มข้อมูลของไตรมาสที่ 3 ลงในตารางหน่อย AI มันก็จะสร้างคำสั่งออกมาเลยว่า add table row พร้อมกับข้อมูลที่ถูกต้อง วิธีนี้เนี่ยมันรับประกันได้เลยว่าโครงสร้างเอกสารเราไม่จะพัง และผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป๊ะทุกครั้ง ปลอดภัยกว่ากันเยอะเลยครับ มันมีคำพูดหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าโมเดลนี้เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อ LLM จากการเป็นแค่ผู้ช่วย ให้กลายเป็นผู้ร่วมงานที่ถูกควบคุม ซึ่งทำงานอยู่ภายใต้ระบบที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจน โอ้โห นี่มันคือการเปลี่ยนบทบาทของ AI ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันครับ ส่วนที่ 5 เราจะมาดูกันว่า อนาคตของเอกสารจะเป็นยังไง และมันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างกับองค์กร และรูปแบบการทำงานของเรา ต้องบอกว่าผลกระทบของแนวคิดนี้มันใหญ่หลวงมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีที่เราสร้างซอฟต์แวร์นะ แต่เอกสารของเราจะน่าเชื่อถือขึ้น ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ที่ดีไปกว่านั้นคือ เราจะไม่ต้องถูกผูกติดกับโปรแกรมของค่ายค่ายหนึ่งอีกต่อไป และที่สำคัญที่สุดเลยนะ นี่คือรากฐานของระบบจัดการความรู้ยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ซึ่งมันจะจำเป็นมากๆสำหรับองค์กรที่ซีเรียสเรื่องความปลอดภัยและความโปร่งใสครับ และแน่นอนครับว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันถูกออกแบบมาสำหรับใช้งานในองค์กรใหญ่ ๆ โดยเฉพาะเลย คือสามารถเอาไปติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองได้ทำงานร่วมกับ Git ได้แบบเนียนๆ และก็เหมาะสุดๆ กับงานที่ต้องการความปลอดภัยสูงมากๆ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆ เลยครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งเอกสารที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน มันมีโครงสร้างและฉลาดได้เท่ากับ source code ที่โปรแกรมเมอร์เขาเขียนกัน โลกของการทำงานในวันนั้นคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแน่นอนครับ